สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตัว S7 edge นะครับ ตอนที่ 2 ตอนที่ 1 เนี่ยผมให้ดูรูปร่างหน้าตาไปแล้ว ก็ มีหลาย ๆ ท่านก็ให้ความเห็นมานะครับ ทั้งบวกและลบก็ขอบคุณนะครับ ที่อย่างน้อยก็มาให้ความเห็นนะครับ แต่ว่ามีท่านหนึ่งบอกว่า ทำไมไม่กล้าลงน้ำเครื่องผ่อนหรือเปล่า ไม่ว่าผ่อนหรือสดเนี่ยณตอนนั้นวันแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมยังไม่กล้าลงน้ำเนื่องจากมีประสบการณ์จาก Z2 เองนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าใครอยากดูลงน้ำนะครับ ดูคลิปของคุณซีว่ายน้ำสวยงามมากนะแล้ววันนี้ก็ยังไม่เห็นผมเอาไปลงน้ำแต่ว่า ลงแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ก็ ที่ผมรีวิวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นเนอะ อาจจะกากกว่าที่อื่นเยอะ <laughs> ผมก็ใช้มาตรฐานจากการเทียบโทรศัพท์มือถือ 3-4 เครื่องของผมนะครับ ก็ตัว M8 Note 4 แล้วก็ตัว S7 นะครับมาเทียบกัน วันนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยหัวข้อ แรกที่จะพูดถึงนะครับ ผมจะเรียงเป็น chapter นะครับ ตามคำถามที่เขาถามมาเนี่ยหลายอัน อันแรกที่มีคนถามมาเหมือนกันว่า เจ้าตัว S7 เนี่ย จะ restart ยังไงในกรณีที่มันถอดแบตไม่ได้นะครับ เหมือนกับ ตระกูลของ Note 4 จริงๆก็ restart เหมือนกับเครื่องทั่วไปของ S6 นะครับ ก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องถอดอะไรทั้งสิ้นก็กดปุ่มปิดนะครับ ปิดเครื่องตรงนี้ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่ม volume เสียงลงปั๊บ แค่นี้มันก็จะสามารถ reset เครื่องได้ปกติ อันนี้คำถามข้อที่1นะครับคำถามข้อที่2ถามว่าเจ้าโปรแกรม คำถามต่อมาถามว่ากล้อง เป็นยังไงนะครับ โดยรวมผมก็บอกว่า ดีใช้ได้นะตามที่ test ไปดีใช้ได้ แต่คราวนี้ผมได้มาลองใช้จริงๆเนี่ย สิ่งที่เกิดปัญหากับกล้องของ S7 edge นะครับ ก็คือตอนที่ผมถ่ายรูป ตอนถ่ายรูปตัวเองเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมือไปโดน ปุ่มพวกนี้ขึ้นมา ตอนที่ผมถ่ายรูปตัวเองอะครับ มือจะไปโดนปุ่ม ตรงเนี้ยนะครับ โซนตรงเนี้ย ซึ่งบางทีก็ทำให้มันปรากฏภาพขึ้นมา หรือบางทีก็มีปุ่มอื่นๆอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ ถามว่าลำบากไหม ก็ลำบากนิดนึงนะครับ อีกอย่างคือถ้าเราไม่ใส่เคสนะครับ ตอนจับเนี่ย ถ้าจับตรงสันนะได้ แต่บางคนเนี่ยถ้ามือลื่นหรืออย่างเนี่ย โอกาส ร่วงแบบนี้นะครับ มีสูงมากเลย อันนี้ต้องระวังนะครับ แนะนำว่าให้ใส่เคสเพื่อเพิ่มความ ให้เหนียวนิดนึงนะครับ อันนี้ ตัวกล้อง สิ่งที่ผมอยากจะเอาข้อติก่อนสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ก็คือ function การถ่ายเซลฟี่ของเขาที่บอกว่าถ่ายแบบ เซลฟี่แบบหมู ถ่ายเซลฟี่แบบ หลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับปั๊บ เท่าที่ผมลองถ่ายดูนะครับก็ ถ่ายที่แสงน้อยเนี่ยน่าแปลกมากกล้องฟังก์ชันนี้นะครับ จะเห็นว่า หรือแสงปกติเนี่ยขอบเนี่ยจะมีอาการเบลอ ซึ่งผมลองกับเจ้าตัว Note 4 ในฟังก์ชันเดียวกัน ฟังก์ชัน ถ่ายภาพแบบตัวเองเซลฟี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ตัว Note 4เนี่ยทำได้ดีกว่า ในเรื่องภาพไม่เบลอแต่เรื่องแสง เป็นเลิศครับ ตัว Note S7 การเรื่องถ่ายในที่มืดรูรับแสงเนี่ยถ้าไม่รู้ฟังก์ชันนี้นะถ้าฟังก์ชันนี้ผมติอันเดียวที่ไม่รู้เป็นที่เครื่องผมหรืออะไรขอบเนี่ยเวลาถ่ายแบบลักษณะ เซลฟี่ widescreen เนี่ยจะเกิดอาการ เบลอขึ้นมาแต่ปกติทั่วไปเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบเซลฟี่ในกล้องหน้าของ S7 เองเนี่ยนะครับ มีฟังก์ชัน ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ตัวของ S7 นะครับ ในการเซลฟี่โหมดเนี่ยจะมีฟังก์ชันหนึ่งในฟังก์ชัน ปรับให้ใบหน้าของเราเนี่ย ผอมเพรียวหรือว่าตาโตได้เดี๋ยวลองมาดูว่าฟังก์ชันนี้เป็นยังไงนะครับโดยที่โหมดนี้จะมีรูป Beauty Mode อยู่ก็ในการทำให้ใบหน้าเราผอมเพรียวอันนี้อ้วนนะครับก็สามารถทำได้ นี่นะครับเห็นห้องรกนิดนึง Beauty Mode นี้ ก็เลือกที่ Beauty Mode ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกว่าจะเป็นผอมเพรียว นะครับหน้าผอมหน้าเพรียว นะครับผมถ่ายปกติให้ดูก่อน แล้วก็ผมจะลองใช้ปรับเป็นผอมเพรียวนะครับ ปึ๊บ ปรับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูความ แตกต่างของ ฟังก์ชันปกติกับฟังก์ชันหน้าผอมเพรียวว่าพอทำแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ดูกัน อันนี้คือแบบผอมเพรียวอันนี้แบบผอมเพรียวนะครับคราวนี้ลองดูแบบปกติ นี่นะครับ คิดว่าคงถูกใจสำหรับคอ เซลฟี่นะครับกับฟังก์ชันอันนี้นะครับ ผมลองแล้วถ่ายมาเนี่ยจากหน้าแบบผุๆหรือหน้าแบบของผมเนี่ยนะครับถ่ายเจ้าเครื่องนี้นะครับโอ้โห หน้าวิ้งวาวขึ้นมาทันทีเลยเพราะมีฟังก์ชันสปอตไลท์ฟังก์ชันแต่งฟังก์ชันทำให้หน้าดูขาวขึ้นตาโตนะครับเพราะนั้น สาวๆชอบแน่นอนกับอันนี้นะครับไม่แพ้กับพวก Oppo เลย อันนี้คราวนี้มาดูความละเอียดของเขานะครับนี่ความละเอียดของที่เป็น เซลฟี่กล้องหน้า ก็ได้ประมาณนี้เท่านี้ครับ3ความละเอียดด้วยกัน5ล้าน โอเคไหมผมว่าโอเคนะถ่ายได้ไม่น้อยหน้าเลยแต่5ล้านก็เท่ากับตัว M8 ที่ใช้อยู่นะครับก็ถ่ายถือว่าถ่ายได้โอเคแหละนะในระดับที่ ชัดเจนเอาไปลงภาพเนี่ยในโซเชียลต่างๆเนี่ยได้ชัดนะครับ คราวนี้โหมด selfie mode เองเนี่ยก็จะมีโหมดอื่นด้วย นะครับโหมดอื่นอีกอันที่2จะแนะนำก็คือโหมดแบบวิดีโอ collage ปึ๊บ เจ้าโหมดแบบวิดีโอ collage เนี่ยนะครับเราสามารถถ่าย ภาพวิดีโอ ถ่ายเพื่อที่ถ่ายวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ ปั๊บปั๊บ1 2 3 4 5 6 วินาทีต่อ1อันนะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายอีกอันหนึ่ง ปั๊บเสร็จแล้วก็ถ่ายอีกนะครับถ่ายไปอย่างเงี้ยนะครับจนครบ6วินาทีต่อ1ชุดนะครับเราก็จะสามารถ ได้คลิปวิดีโอที่เป็น4ช่องนะครับที่มีเนื้อหาที่แตกต่างกัน ผมลองให้ดูช่องท้ายแล้วเป็นยังไง ปั๊บนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ได้เป็นสถานี
ปั๊บปั๊บหนึ่งสองสาม
ก็คือพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับ
ทั้ง4ช่องนะครับก็น่าจะเรียกความสนใจ
สองสาม
ได้ดีนะครับเสร็จแล้วก็ สามารถใส่เพิ่มเสียงดนตรีอะไรเข้าไปได้นะ อันนี้ ก็ถือว่าก็ดีแต่ถามผมว่าใช้ไหมผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีดีกว่าไม่มีแล้วกันนะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆอีกที่น่าสนใจนะครับโหมดช็อตเสมือนจริง ช็อตเสมือนจริงนะครับปั๊บที่ช็อตเสมือนจริงเนี่ยวิธีการถ่ายนะครับก็ต้องเอาโทรศัพท์มือถือของเรานะครับหมุนรอบตัวเรา ปั๊บ เริ่มจากนี้นะครับหมุน ปั๊บ พอหมุนรอบตัวเราแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูรูปภาพเป็นยังไง นี่นะครับ ปั๊บ เราสามารถ หมุนโทรศัพท์นะครับเจ้าตัว เห็นไหมมันจะหมุนให้เองอัตโนมัติ แบบนี้จึ๊บ นี่ครับก็เป็นฟังก์ชันที่เอาก็ทำไว้ นะครับก็โอเคดูเล่นๆได้แต่ใช้จริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคราวนี้อีกฟังก์ชันหนึ่ง แบบ GIF Animation เดี๋ยวนี้คนจะเคยเห็นว่าบางคนเนี่ยเอาภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเข้าไปใส่ใน YouTube ที่ไม่ใช่วิดีโอนะ เป็นแบบภาพนิ่งแล้วกด play ได้ ก็สามารถใช้คำสั่งอันนี้ได้นะครับ GIF Animation ปั๊บ อันนี้นะครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่มีเข้ามาแล้วก็น่าจะมีประโยชน์เหมือนกันก็คือ Live Broadcast นะครับ ฟังก์ชัน Live Broadcast เนี่ยนะครับมันจะไป Live Broadcast ที่YouTube โทษทีนะ YouTube นะครับ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถถ่ายทอดสดไปยัง YouTube Channel ได้เลย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะลองใช้ ในโอกาสถัดไปนะครับ อาจจะเป็นทำ รีวิวแบบ ให้เห็นชัดเลยจะได้ถามอะไรกันสดๆนะ จะได้มาด่าอะไรกันได้ หรือติชมอะไรกันได้สดๆนะครับ อันนี้ ปั๊บ ก็เป็นฟังก์ชันของกล้องหน้านะครับที่มีอยู่ที่นำเสนอไปนะครับ ประสิทธิภาพกล้องหน้า ผมจะลองให้ดูภาพอย่างนี้เลยว่า ถ้าถ่ายแบบทั่วไปเนี่ย คนทั่วไปถ่ายที่เป็นเซลฟี่กล้องหน้าเนี่ย คุณภาพจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ถ้าผมใช้ปกติก็ทุกคนก็จะคงใช้ลักษณะนี้นะครับ ปุ่มกด นี่ ปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่าย แชะนะฮะ ผมลองปรับหน้าแบบสีผิว แบบ ในอุดมคตินะครับ แบบ ที่เขาชอบกัน สปอตไลท์ เดี๋ยวให้มาดูนะครับ หน้าที่เป็นอยู่ในวิดีโอกับหน้านี้เป็นยังไง หลายๆคนจะมีปัญหานะครับพอกดนี้เครื่องจะสั่นผมได้ลองดูแล้วนะครับ กดแล้วเครื่องก็สั่น แต่มันมี stabilize มันมีการสั่นไว้ให้อยู่ด้วยผมว่ามีการสั่นหรือว่ารู้กล้องมันเร็วอยู่ระดับหนึ่งนะครับ มันก็เลยไม่ผลกระทบมากนะ อันนี้คือใช้ฟังก์ชันสุดๆนะครับ ลองมาดูว่าหน้าตาเป็นไง นะครับ ให้ผมกล้องโฟกัสหน่อย ปึ้งเป็นไงครับ สีผิวแสงหน้า V shape ดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ ในรูปนะครับ เจอตัวจริงแล้วไม่ใช่ นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันกล้องหน้านะเดี๋ยว ต่อกันเลยกับฟังก์ชันถัดไป ไปเป็นฟังก์ชันกล้องหลังนะครับ แต่กล้องหลังที่จะถ่ายที่นี้เป็นกล้องหลังแบบ indoor สำหรับกล้องหลังแบบ outdoor เนี่ยผมขอยกยอดไปสำหรับการ test ในน้ำด้วย อีกทีเนี่ยเป็นตอนที่ 3 นะครับ อันนี้ดูกล้องหลังแบบ indoor กันก่อน ฟังก์ชันของ กล้อง หลังนะครับ อันนี้ผมได้โหลดตัวโหมดเข้ามาใส่แล้วนะครับ ก็จะมีโหมดเพียบเลย นี่นะครับโหมดที่ใช้งานนะ โหมดอื่นๆเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับเวอร์ชันเก่านะครับที่ผมเคยเห็นในโน้ต4นะครับ ก็พาโนรามา เคลื่อนไหวช้าอาหาร Hyperlapse นี่ก็คือเป็น ในฟังก์ชันของโน้ต4มีนะแต่อันที่โน้ต4ทำไม่ได้แต่ตัวตระกูลของ S6 ที่แล้วเนี่ยทำได้นะครับก็คือฟังก์ชัน Pro ฟังก์ชัน Pro นะครับฟังก์ชัน Pro เนี่ยก็คงจะถูกใจบรรดา คนที่ใช้กล้อง DSLR นะครับ ก็มีทั้งปรับ ISO ได้รูรับแสงได้นะครับ ปรับค่า EV ได้ครับ ในฟังก์ชัน Pro ก็ปรับได้เยอะนะครับ แต่ถามว่าสะดวกหรือเปล่า ตอนใช้งานเนี่ยนะครับ เวลาใช้งานผมก็ปรับตรงนี้แล้วก็ใช้นิ้วเลื่อน ตรงนี้นะครับ เจ้าตัวกล้องของ S7 เนี่ยเป็นระบบ Dual Pixel นะครับ แบบเดียวกับ Canon ที่ผมใช้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย Canon ตัว 70D นะครับ ก็ทำให้การโฟกัสการ tracking วัตถุเนี่ย ทำได้ดี เห็นไหมสังเกตเห็นนะครับ ผมเห็นเขียวๆ ให้เห็นนี้เขียวๆอยู่ ระบบของเขาเนี่ย tracking วัตถุทำได้นะครับ ถ้าอยากให้ชัดเนี่ย หรือเวลาถ่ายคนเดินเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่วูบวาบวูบวาบ นะครับ ก็ อันนี้อาจจะเห็นผล ในตอนที่ถ่าย outdoor มากกว่านะ ให้รู้แล้วกันว่ามีระบบ แบบ Advanced แบบ Manual แล้วนะครับ ผลงานภาพที่ถ่ายที่ผมลองถ่ายในตอนกลางคืนมานะครับ ผมบอกกล้องตัวนี้รูรับแสงทำได้ดี เดี๋ยวให้ดูว่าภาพที่ถ่ายตอนกลางคืนเป็นยังไงนะครับ ผมไปถ่ายที่เมกาบางนา นี่นะครับ ก็มีความคมชัดนะครับ เมื่อเทียบกับกล้องตัวอื่นที่ผมไปถ่ายเนี่ย ถือว่าผ่านนะ ถ่ายพวกอาหาร ก็น่ากินทีเดียว ผ่านนะครับ กล้องตัวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องหน้าในระดับ indoor ซึ่งคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปห้างอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ใน indoor นะสำหรับ outdoor เดี๋ยว ผมขอยกย่อไปละกันนะคราวนี้มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมก็มักใช้บ่อยๆนะฟังก์ชันที่เราต้องไปถ่าย ไปถ่ายพวกหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรเนี่ยเวลาเห็นอะไรดีๆนะครับบทความดีก็ไปถ่ายนะครับผมก็ชอบใช้แล้วก็ ถ่ายก็มีความคมชัดนะครับ กล้องเนี่ยชัดทีเดียวชัดมากแหละนะครับทั้งที่กล้องตัวนี้เป็นกล้องระดับเพียงแค่12ล้านพิกเซลนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีของ หรือว่าพิกเซลของเจ้าตัวนี้นะครับทำให้ถ่ายมาได้คมชัดทีเดียว ลองจาก เทียบจาก iPhone แล้วมาสู้กันเนี่ยนะครับผมยังรู้สึกว่าอันนี้จะดีกว่าแต่มันก็ไม่ได้นะเพราะ iPhone ของเขามาก่อนการเทียบเทคโนโลยีกันเนี่ยไม่ควรเทียบต้องเทียบในระดับที่ นอกจากราคาแล้วให้เทียบในระดับที่ระยะเวลาด้วยเพราะไม่แน่ iPhone ตัวใหม่ ที่ไม่ใช่ตัวใหม่ที่ SE ที่ออกตัวใหม่กว่านี้นะจน7ต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้ทำได้ดีกว่านะครับแต่ณตอนนี้ ถ้าถามผมผมยังชอบตัวนี้มากกว่า เรื่องสีนะครับที่เขาให้มาเนี่ยก็ตามสไตล์ของ Samsung อ่ะสีค่อนข้างสดอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อเทียบกับตัว Note 4ที่ใช้อยู่นะครับตัวนี้ก็ชัดเจน มากกว่านะครับเพื่อให้ดูว่า เป็นยังไงก็จะถ่ายให้ดูกับวัตถุชิ้นเดียวกันเลยนะ ผมก็มี นี่เลยครับ ไปอุดหนุนคุณ ไม่ได้เลี้ยงของนะครับ นี่เป็นตุ๊กตาชาววังนะครับตอนไปเที่ยวแล้วอุดหนุนเขามา ปั๊บ ผมก็ถ่าย ผมจะถ่ายในโหมดออโต้ นะครับ แล้วก็ใช้โน้ต4ถ่าย ผมปรับแสงเท่ากันนะปรับแสงเท่ากันเพื่อไม่ให้ลำเอียงก็คือ จะปรับให้สุดเลย และก็ M8 ดูนะครับว่ามือถือที่ต่างยุคต่างสมัยกันเนี่ยนะครับเราถ่ายแล้วจะ ต่างกันไหม ครับเรียบร้อยนะครับผมจะเทียบให้ดู ที่ผมเทียบให้ดูเนื่องจากว่าผมคิดว่านะคนที่ซื้อ S6 เนี่ยยังไม่น่าจะซื้อS7 ตอนนี้ส่วนคนที่ซื้อ S7 ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ ใช้มือถือมาสักประมาณปี2ปีแล้ว2ปีแล้วถึงจะซื้อนะฮะ เทียบให้ดู3อันนะครับ ผมก็เปรียบเทียบให้ดูทั้ง3รุ่นนะครับตัว Note 4 M8 แล้วก็ตัวของ S7 นะครับจะพบว่า ตัวของ S7 เนี่ยภาพที่ได้เนี่ยสีสันจะค่อนข้างสดใสมากกว่า ที่เห็นนะครับอันนี้ผมเร่งจอทุกอย่างให้มันเหมือนกันหมดแล้วนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ resolution ของเขานะตัว M8 เนี่ยน้อยสุด ตัวนี้มากสุด16ล้านนะครับแล้วก็มา S7 12 ล้าน เมื่อไปใช้งานจริงซูมมาแบบนี้ นะครับตัว S7 เนี่ย จอเนื่องจากจอเองอาจจะที่ใหม่กว่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็สีสันที่ได้จากการถ่ายเนี่ยทำได้ดีกว่าจริงๆอันนี้เทียบกับอันนี้กับทั้ง3รุ่นให้ดูนะครับ ให้ดูเรื่องแสงเนี่ย ตัวของ S7 เนี่ยทำได้สดใสแล้วก็สวยงามมากกว่านะครับ อันนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันก็มีแหละเข้ามาด้วยก็คือโฟกัสที่เลือก ฟังก์ชันของโฟกัสที่เลือกเนี่ยถ้าใช้ M8 เนี่ยจะคุ้นเคยมากเพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาชัด โฟกัสอะไรนะโฟกัสอันระยะไกลหรือโฟกัสระยะใกล้ อันนี้เลือกได้ ให้หน้าเบลอหลังชัด นะครับหรือหลังชัดหน้าเบลอก็เลือกตรงนี้จากตรงนี้ได้นี่ฟังก์ชัน ที่อยู่ใน S7 นะครับ นอกนั้นก็อาจจะเหมือนที่แนะนำไปก็คือจะมี การถ่ายแบบพาโนรามา เหมือนเวอร์ชันเก่านะครับ Live Broadcast นะครับแล้วก็ช็อตเสมือนจริงก็คือถ่ายรอบวัตถุ ตรงนี้นะครับก็ถ่ายรอบวัตถุ ครับ ถ่ายรอบวัตถุอย่างนี้ ฟังก์ชันถ่ายรอบวัตถุนะครับ จริงๆผมว่ามันก็เหมือนวิดีโอเนอะแต่ว่ามันก็ดีที่ว่าเราสามารถขยับ โทรศัพท์เนี่ยแล้วก็เราก็จะเห็น ฟังก์ชันต่อมาที่แนะนำนะครับก็คือฟังก์ชันเกี่ยวกับเกมเราสามารถ คลิกที่เกม Tool ตัวนี้แล้วจะมีระบบให้เลือกนะครับเช่นอันนี้ไอคอนอันนี้นะครับก็คือ ไม่มีการเตือนในเกม นี่นะครับกดปั๊บระบบก็จะไม่เตือนนะครับเวลามีข่าวสารเกมหรือว่าใครลบชนะอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เตือนนะครับอันนี้ล็อกปุ่มนะครับล็อกปุ่มเวลาเราเล่นเกมเนี่ยบางทีเราไปโดนปุ่มพวกนี้ มันก็จะถูก ถีบกลับออกมาที่หน้าหลักมาแต่นี้ก็ล็อกแล้วล็อกได้นะครับย่อหน้าต่างในเกมพอย่อกดย่อปั๊บ ฟึบอ้าวหายไปเลยไม่หายไปไหนนะครับลอยอยู่ตรงนี้ กดปั๊บขึ้นมา กลับมาเล่นเกมได้ นะครับจับภาพหน้าจอนะครับบางคนก็จะเสียเวลาในการลูดจอหรือกดปุ่มก็สามารถเลือกนี้ได้จับภาพหน้าจอปั๊บ แคปมันก็จะแคปภาพให้นะครับ บันทึก นี่ ปึ๊บ นี่ ผมกด แบบเสียงเกมลงก่อน นะครับปึ๊บ บันทึกเสียงนะครับ เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ พอไปดู ก็จะมีให้ที่เราเล่นเกมเมื่อกี้เนี้ยเผื่อใครเอาไป cast เกมนะครับ ก็สามารถ ทำได้เป็นการบันทึกหน้าจอไปในตัว อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่พวกที่ cast เกมบนมือถือนะแล้วก็อยากบันทึกภาพต่างๆไว้หรือเล่นเกมสลับไปสลับมาเนี่ย หรือป้องกันปุ่มตรงนี้เขาก็อำนวยความสะดวกมาให้ แล้วระดับหนึ่งนะครับอันนี้ฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องเกม ที่มี S7 ก็จบไปสำหรับตอนที่2นะครับสำหรับรีวิวนะครับ ก็ได้ใช้งานในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะก็อันนี้อาจจะเห็นภาพชัดขึ้นตามที่แนะนำว่าอยากจะเห็นภาพชัดๆนะครับก็ให้เห็นผมมีช็อตถ่ายที่เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าถ่ายมาแล้วเป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ function ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านเนี่ยอยากรู้อะไรกันบ้างแล้วคิดว่าเอ้ยอยากจะให้ รีวิวฟังก์ชันอะไรบ้าง นอกเหนือจากไปถ่าย outdoor กับใต้น้ำเดี๋ยวคลิป3น่าจะได้นะครับ ก็ส่งมาได้เนอะเขียนข้อความใต้ล่างเลยนะครับก็ ติ ชมได้ติได้เอาแบบ เขียนคำสุภาพนิดนึงบางทีคำไม่สุภาพหรือไป ไม่ได้ว่าผมยังไม่เท่าไหร่ไปว่าคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหานะครับผมไม่ได้ลบนะแต่บางอันคำหยาบคายผมก็ ต้องขอแบนนะครับ ก็ มีอะไรก็แนะนำมาได้เนอะหรืออยากจะ ให้ ลองฟังก์ชันอะไรเกี่ยวกับอันนี้เพิ่มเติม ก็ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยยินดีครับเจอกันคลิป3เนอะถ้ามีคำถามอะไรเอามาอีกก็อาจจะได้เจอคำตอบเนี่ยจะอยู่ในคลิป3แล้วกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่